พุ่มไม้ดอกแปลงใหญ่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเดซี่เหลืองสวรรณา เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดไม่ได้อยู่ในย่านบ้านเราแต่เข้ามาอยู่บ้านเราแล้วแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาอยู่ในถิ่นกำเนิดที่ค่อนข้างแห้งแล้งกว่าบ้านเรามากๆอย่างไรก็ตามตัวขนาดดอกของเขาก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าทั้งมีขนาดดอกใหญ่ รวมไปถึงสามารถปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันได้เป็นอย่างดีหากท่านมีพื้นที่สวนกลางแจ้งที่ต้องการความสดใส ของเจ้าดอกสีเหลืองแบบนี้ประกอบกับต้องการพุ่มไม้ที่มีขนาดใหญ่โตสักนิดหนึ่งก็เหมาะอย่างยิ่งก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนของเราไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะปลูกเขาให้เจริญเติบโตได้ดีแล้วมีดอกอย่างต่อเนื่องกับมือเย็นStudio ในตอนนี้ครับ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา มาจากถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ซึ่ง ชื่อไทยที่มีการตั้งชื่อกันว่าเดซี่เหลืองสวรรณาซึ่งพื้นที่ถิ่นกำเนิดของเขาเป็นพื้นที่ที่มีภูมิประเทศแบบทุ่งหญ้าสวรรณาหรือเขตกึ่งทะเลทรายนั่นเองโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณาก็คือ Euryops chrysanthemoides โดยชื่อสกุลนั้นก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือ Eurys หมายถึงกว้างหรือใหญ่ และ Ops ในที่นี้หมายถึงตาหรือรูปลักษณ์เป็นการพรรณนาความโดดเด่นของต้นไม้ในสกุล Euryops นี้จะมีขนาดดอกขนาดใหญ่ที่โดดเด่นออกมาจากพุ่มใบให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับชื่อชนิด chrysanthemoides นั้นก็มาจากคำในภาษากรีกซึ่งมีการพรรณนาถึง chrysanthemum หรือต้นไม้อย่างเบญจมาศแล้วก็รวมไปถึงคำว่า oides ซึ่งเป็นคำขยายที่มีลักษณะเหมือน ในที่นี้ก็เป็นการพรรณนาว่าดอกของเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณานั้นจะมีสันฐานของดอกคล้ายกับเจ้าดอกของเบญจมาศนั่นเองครับ แต่มีข้อเด่นกว่ามากๆเพราะว่าเบญจมาศนั้นจำเป็นเหลือเกินครับจะต้องมีการดูแลอย่างประคบประหงมเป็นพิเศษในทางกลับกันเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณาที่มีดอกคล้ายกับเบญจมาศนี้ดูแลง่ายกว่ามากๆเลยโดยเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณานั้นถ้าหากเราพิจารณาจากอุปนิสัยการเจริญเติบโตของเขานั้นเราก็สามารถนิยามเขาได้ว่าเขาเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุยืนยาวหลายปีถ้าหากเราพิจารณาจากความสูงของต้นเพื่อ ผลการนำมาใช้งานในการประดับตกแต่งแล้วก็ตัวเขาเองนั้นมีความสูงตั้งแต่ 1-2 เมตรเลย จากความสูงในระยะนี้เราก็สามารถจะนิยามเขาว่าเป็นไม้พุ่มเตี้ยแล้วก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนั่นเอง สันฐานที่สำคัญของเดซี่เหลืองสวรรณานั้นก็จะมีเปลือกของลำต้นที่มีสีออกน้ำตาลเข้มๆเลย อย่างไรก็ตามในต้นที่มีอายุมากๆแล้วก็จะกึ่งมีเนื้อไม้นะครับ ก็จะมีขนาดของลำต้นที่ใหญ่โตแล้วก็แข็งแรงมากๆ ในส่วนอ่อนของลำต้นก็จะมีสีเขียว ในส่วนที่กึ่งอ่อนกึ่งแก่ก็จะมีสีน้ำตาลแซมกับสีเขียวนั่นเอง การแตกพุ่มนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เป็นไม้พุ่มที่มีการแตกพุ่มเตี้ย แล้วก็ให้กิ่งก้านสาขารวมไปถึงปริมาณใบที่แน่นมากๆ ด้วยเหตุนี้หากเขาออกดอกก็จะทำให้ตัวพุ่มใบสีเขียวที่เราเห็นนี้ ก็จะส่งเสริมความสวยงามของดอกให้เด่นชัดมากๆ หากเราพิจารณาเข้าไปใกล้ๆตัวใบของเขานั้น ดูเหมือนว่าเขาเป็นใบประกอบแบบขนนก แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นใบเดี่ยวที่มีรูปหอก แต่ว่าตัวขอบใบนั้นจะจักเว้าลึกคล้ายกับตัวเขาเองนั้นเป็นใบประกอบ โดยใบเดี่ยวเหล่านี้ก็จะมีสีเขียวเข้มเลยนะครับ ด้านหลังใบจะมีสี drop ลงเล็กน้อย แล้วมีการเรียงกันของใบเนี่ยเวียน ตามกิ่งก้านก็จึงทำให้พุ่มใบนั้นแน่นมากๆ นอกจากนี้แล้วการออกดอกของเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณานั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกบริเวณปลายยอด แล้วก็ตามซอกใบใกล้ปลายยอด มีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งเลยครับว่าตัวดอกของเขานั้นจะมีก้านดอกที่ยาวมากๆ โดยสันฐานดอกนั้นเป็นรูปจาน จะมีกลีบดอกวงนอกเป็นรูปรีมีสีเหลืองเข้มเลย แล้วก็กลีบดอกวงในนั้นมีสีเหลืองรูปหลอดกระจุกกันอยู่กลางดอกนั่นเอง สามารถติดผลได้นะครับ แล้วก็สามารถจะเก็บเอาเมล็ดแห้งเหล่านี้ไปเพาะขยายพันธุ์ต่อด้วย หลายท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะนำเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณามาปลูกในบ้านเรือนนั้นจำเป็นต้องสำรวจตรวจสอบพื้นที่ของเราก่อนครับว่าควรจะมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลย หรือจำเป็นที่ต้องปลูกร่วมกับต้นไม้ยืนต้น หรือไม้พุ่มสูงในละแวกใกล้ๆ ก็ขอให้มีแดดอย่างน้อยสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันสำหรับพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายแบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหากับการเจริญเติบโตของเขาทำให้ต้นอ่อนแอแล้วก็ถูกเข้าทำลายได้ง่ายตลอดจนไม่ออกดอกให้เราเห็นอย่างเด่นชัด เป็นการปลูกต้นไม้ที่ไม่มีความสุขเลย เพราะฉะนั้นปลูกเขาไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลย ในส่วนเรื่องของดินปลูกนั้น หากท่านมีพื้นที่บ้านสวนที่มีการถมดินกันขึ้นมาใหม่ แล้วดินนั้นเป็นดินเลว คำว่าดินเลวก็คือมีปริมาณของธาตุอาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา น้อยหรือมีคุณสมบัติไม่ค่อยเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ก็ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดเลย เราสามารถจะปรุงดินโดยใช้ดินเดิมนั่นแหละนำขึ้นมา1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย อย่างไรก็ตามหลายท่านที่ปลูกเขาลงไปในดินโดยตรง มือเย็นแนะนำว่าให้พูนเนินดินบริเวณที่ปลูกนั้นสูงกว่าบริเวณโดยรอบประมาณสัก 20-30 เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อให้มั่นใจว่าในช่วงฤดูฝนนั้นจะไม่มีน้ำท่วมขังชื้นแฉะ แล้วก็ส่งผลให้กับเจ้าเดซี่เหลืองสวรรค์นานั้นล้มหายตายไปได้ง่ายๆ เพราะเขาอ่อนแอต่อการถูกน้ำท่วมขังชื้นแฉะมากๆเลย อย่างไรก็ตามการปลูกลงไปในกระถางนั้นก็สามารถใช้วิธีการในการปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ดินร่วนระบายน้ำดี แบบนี้ก็จะเหมาะกับการเจริญเติบโตในกระถางของเขาได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ควรจะมีขนาดกระถางใหญ่สักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มขนาดใหญ่ แล้วก็ให้พุ่มใบที่ดกมากๆ ทั้งนี้ในระยะแรกท่านอาจจะปลูกในกระถางเล็กๆก่อน แล้วถ้าหากเขามีการขยายทรงพุ่มหรือเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้น เราก็ขยายขนาดออกไปตามสัดส่วนของทรงพุ่มที่มีความกว้าง มีความสูงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ที่ต้องจำไว้เสมอเลยก็คือปลูกเขาไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลย สำหรับการดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันก็ควรจะรดน้ำเขาทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เพื่อให้น้ำเหล่านี้ไปใช้ในกระบวนการดำรงชีวิตของเขา เพราะน้ำเป็นปัจจัยที่ใช้ในกระบวนการต่างๆของพืชนะครับ พยายามให้น้ำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันเลย อย่างไรก็ตามท่านมีความจำเป็นจะต้องงดน้ำเพราะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไม่มีเวลาดูแล เขาเองก็สามารถจะเจริญเติบโตในสภาพที่ต้องงดน้ำเป็นบางช่วงก็เจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าเขามาจากในพื้นที่เขตแห้งแล้งนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ถ้าหากเรามีความสามารถในการดูแลเขาอย่างเป็นประจำวันโดยการให้น้ำในทุกๆวันเป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องไปงดน้ำเหมือนในถิ่นกำเนิดของเขา เพื่อให้เขาสามารถจะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้ดอกให้เราเห็นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง การดูแลรักษาประการต่อมาก็คือการให้ปุ๋ย ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ออกดอกง่ายอยู่แล้ว เราใช้เพียงปุ๋ยคอกโรยลงไปที่บริเวณโคนต้นให้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือนแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเลย เพราะว่าจะทั้งปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้น และก็รวมไปถึงมีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา นอกจากนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านทำเลยนะครับ ก็คือการตัดแต่งกิ่ง ซึ่งทำอยู่ใน2นัยยะ นัยยะแรกก็คือการตัดแต่งกิ่งแบบ dead heading หรือการตัดแต่งกิ่งเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอก จากภาพที่โปรยมาเป็นระยะท่านจะเห็นได้ว่าเดซี่เหลืองสวรรณานั้นเป็นต้นไม้ที่ออกดอกดก แล้วก็จะมีการร่วงโรยไปของดอก แล้วก็จะมีการทิ้งก้านดอกสีน้ำตาลนั้นคาต้นไว้ ถ้าหากเราปล่อยไว้ติดกับต้นในลักษณะนี้ก็ทั้งไม่สวยงามทำให้ทรงพุ่มนั้นดูรกมากๆเลย และอีกประการหนึ่งก็คือทำให้ดอกใหม่ที่ออกมาก็ออกล่าช้าไปด้วยเมื่อจะแนะนำอย่างนี้นะครับให้ท่านใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งขนาดเล็ก ตามเข้าไปตัดก้านดอกนั้นออก แต่ไม่ใช่ว่าตัดเฉพาะก้านสีน้ำตาลหรือดอกที่ร่วงโรยไปแล้วนะครับ ให้ตัดต่ำลงไปกว่านั้นประมาณสัก5เซนติเมตร เพื่อที่จะให้เกิดการส่งเสริมให้เกิดการแตกยอดใหม่ ออกมา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยอดใหม่ เราก็มีโอกาสที่จะได้ช่อดอกใหม่ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วการตัดแต่งอีกแบบหนึ่งที่แนะนำให้ทำเลยก็คือ hard pruning หรือการตัดแต่งใหญ่เลย หลายท่านที่ปลูกเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณาแล้วก็จะรู้ดีเลยครับว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ให้ดอกสวยออกดอกตลอดทั้งปี แล้วก็มีอุปนิสัยการเจริญเติบโตที่สามารถฝากเทวดาเลี้ยงได้ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าหากเราปลูกเขาแบบหลงหลงลืมๆไปสัก 3-4 เดือน พุ่มก็จะใหญ่โตมากๆเลยครับ คับที่คับทางในบริเวณนั้นเผลอๆก็ขยายแนวทรงพุ่มไปทับกับไม้พุ่มหรือไม้คลุมดินอื่นๆ ที่อยู่ต่ำกว่าตัวเขาให้ล้มหายตายไปก็มี ด้วยเหตุนี้หลายท่านที่ปลูกเขาเป็นระยะเวลานานมือเย็นเชิญชวนให้ท่านทำ hard pruning ก็คือตัดล้างเขาออกไปบ้าง ให้เหลือแต่เพียงกิ่งก้านอยู่ในระยะที่เราต้องการแล้วให้เขาแตกกิ่งก้านใหม่ ก็จะทำให้ได้พุ่มใบสีเขียวขจีมาในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ให้ดอกให้เราเห็นอย่างต่อเนื่องโดยที่ตัวทรงพุ่มนั้นไม่โทรมเกินไปนั่นเองครับ ใจแข็งตัดแต่งกิ่งเขาสักนิด ในส่วนโรคและแมลงที่เป็นกังวลก็คือการเข้าทำลายของแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งที่มีโอกาสเข้าทำลายเขาได้นะครับ ถ้ามีปริมาณไม่มาก แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งแล้วก็เล็มเขาออกไป ในทางกลับกันถ้าหากมีการระบาดไปทั่วทั้งทรงพุ่มแล้ว แนะนำให้ใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดดีกว่านะครับ โดยใช้ชีวภัณฑ์บูริน แล้วก็ผสมกับชีวภัณฑ์เมทาสารเข้าไปด้วยฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆ ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับ พอเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเหล่านี้ได้รับชีวภัณฑ์ตกไปที่ตามตัวเขานั้น ก็จะทำให้เขาล้มหายตายไปในที่สุด ถ้ามีการระบาดมากก็ฉีดพ่นสัก2รอบห่างกันเป็นระยะเวลา 5-7 วัน สัก2ครั้งนี่ก็ทำให้เขาล้มหายตายไปหมดจากทรงพุ่มแล้วครับ ถ้าหากท่านมีพื้นที่สวนกลางแจ้งที่มีขนาดใหญ่โตสักนิด แล้วก็รวมไปถึงได้รับแสงแดดเต็มวันอย่างมีคุณภาพ ประกอบกับเราต้องการไม้พุ่มให้ดอกตลอดทั้งปี และมีสีเหลืองสดใสแบบนี้ เจ้าเดซี่เหลืองสวรรณาก็เป็นต้นไม้ที่ตอบโจทย์มากๆหรือแม้กระทั่งหากท่านมีพื้นที่ภายนอกอาคารที่เต็มไปด้วยพื้นคอนกรีตแล้วอยากจะพรางแสงหรือลดความร้อนลงในพื้นที่คอนกรีตขนาดใหญ่โตนั้นการปลูกเจ้าเดซี่เหลืองสวรรณาเป็นไม้กระถางขนาดใหญ่ก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าเขาดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยและที่สำคัญก็คือให้ดอกสวยอย่างนี้ตลอดทั้งปีแต่อย่าลืมหากรรไกรตัดแต่งกิ่งมาเล็มดอกที่ออกไปแล้วเพื่อส่งเสริมให้เขาออกยอดใหม่เมื่อเราได้ยอดใหม่เขาก็จะออกดอกให้เราเห็นได้อย่างสวยงามนั่นเองครับเชิญชวนทุกท่านให้ได้หามาปลูกกันครับแล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลต่อสวัสดิภาพของตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราและก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์เพื่อพูดคุยซักถามกับแอดมินของ Apply Chem เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆและก็รวมไปถึงสั่งซื้อจากช่องทางนี้ได้ด้วยแน่นอนครับช่องทางนี้จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยเชิญชวนท่านเลือกซื้อเลือกหากันนะครับแล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและก็รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นซีโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็เดซี่เหลืองสวรรณาต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงให้ดอกดกตลอดทั้งปีลาไปแล้วนะครับพบกันต่อไปครับ